ถามกันคนอื่น
เอฟซี บอกว่า ให้ยายนาง เว้าภาษาฝรั่งสู่ฟังแหน่เจ้าไปตัดออกเฮ็ดหยังว่าซั่น
บ่บ่บ่ อย่าเว้าเถอะ
กำลังสิข่อยกำลังสิฟังยายนางเว้าภาษาอังกฤษว่าซั่นว่า
อืม
เออเดี๋ยวข่อยไปเที่ยวรุ่นข่อยสิให้ยายนาง เว้าสู่ฟังดอกภาษาภาษาอังกฤษว่าซั่นดอก
จักสิเว้าว่าจังไดวันจักสิเว้ากับไผวันบ่ล่ะเศร้าเว้า
อืม ข่อย
แง่
ข่อยถนัดคือหยังนี่ตัวภาษาอังกฤษว่าซั่น
เพิ่นเพิ่นนี่ที่หันอวยไปทางไหนหรอ
เอาแง้มแง้มสินิดนึง
บ่บ่แง้ม
อืม
มันบ่มีผู้สนทนาเนาะสู่จักสิเว้ากับไผวัน
โอ้
เอาอีดินตัว
สูตรนี้คัดกรองคักแน่แล้วแม่นบ่
แม่นแม่น
คัดกรองคัก
ชั่วเลยมื้ออื่นแม่ก็สิปล่อยออกทั้งพี่ซุ่มเขาเจ้าโอนเงินเขามาให้เนาะ
เขาเจ้าโอนเงินเขามาให้ค่าอาหารหมา
ได้สองพันสองพุ่นดิ
งวดวันหนึงนี่
ซื้อแนวกิน
เอ้า
ปาดโธ่
ซื้อหัวอาหารให้หมา
อืม
อืม
บ่แม่
เจ้าของถืออีกก็สองพันพุ่นตัว
พูดน่ะบ่ธรรมดาตัวนี้
อืมนั่นทั้งหมดเลย
ไปเบิ่งเขาได้เปียงในเฮียนเอเด้ซื้อมาไว้ยามมันบ่
เสื้อเขา standby
โอ
อืมเอา
้
สอง
สแตนบายไว้ลูกเจ้าเบิ่งในเปียงใครองแรงอยู่ลูกมา
อืมสองพันก็
เป็นสี่พันเป็นสี่พันสอง
เอาไว้แต่ซื้อเขาให้ หมูหมากาไก่น้ำแน่เนาะเอาไว้ให้ลูกให้หลานน้อยๆแล่นไปแล่นมาอยู่นี่แน่
แม่บ่เห็นหลาย อันนี้ล่ะค่าขนมตัวน้อยๆเนี่ยกินดีค่ะ
โอ
อืม
เดี๋ยวยายหิวนมเดี๋ยว
้ยนะ
ใส่ถุงหายรถแล้วซื้อไปกินเมื่อไหร่เนาะ
นี่ล่ะผู้เฒ่ามีลูกเขาเจ้าว่า
หันละอย่าเว้ามันซ้ำ <laughs> มันสีซ้ำกะลำปีวะ
โอ้
อืม
ย
ข่อยก็ยังบอกอยู่ว่ามาเอาไปแล้วสูคันมามาเอากูจะเอาไปให้ประวิตรหน้าดิว่าซั่น
เอาเอาเอา
อืม
เอาเรื่องภาษาอังกฤษนิดนึง
โอ้ยแล้วว่าจังไหนฮะ
สองคนบ่สองคนลูกไผเนี่ย
ก็มีแต่ลูกมันน่ะลูกอีน้อยน่ะ
อ๋อ เอา
ฮัลโหล how are you
เออ
อืม
น่าเยี่ยมเยี่ยม
อืม อืม
สบายดีไหมสมอหันแปลพ่อมอีกหมอ
อืมแต่ว่า
เออแปลพร้อมตัวบ่ฮู้จักเนาะมีล่าม
I am really good สมอหันเย้ยว่าซั่น
น่า อ่า
โอ้ยหนอคันมีผู้เว้ากับใครแน่ดิอันมีฝรั่งมาจั่งสิโอ้ยของสุกหลังข่อยใส่โลดแล้ว
เอาเอาเว้าข้อยสิเว้านำ
เอาเว้า
นี่เอาเว้าเว้าเว้าบรรยายนี่นี่บรรยายเลขให้เพิ่นฟังแน่นี่เอายายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่สิบหก
เอาเอาข่อยสิเว้าฟัง เอา อืม
กรกฎาคมสองห้าหกห้านี่เอา
เอาว่าจังไหนเหรอคุณ
เอาลองวางดู
พี่แล้วก่อนพี่แล้วเริ่มต้นตั้งพี่แล้วเรียกออกมือพี่แล้วนี่เมื่อทางวันที่สิบหกกรกฎาคม
เลข อืม อืม อืม
ก็เว้าไปต้องอธิบายไปให้จบเลย
แนวทางตัวเลขเด้อของรัฐบาลไทยเฮาว่าซั่นลองวางดูยาย
โอ้ยนอกูเว้าไปทั่วนี่
เอา
เอาเว้าโลด
หามันบ่ถือ
เอากะเว้าเบิ่ง
บ่แม่นบอกว่า
มันลืมแล้ว
ตัว
แนวทาง
ดิมันลืมแล้วดิ
แนวทางตัวเลข
โอ้ยนอจักสิวางได้มัน
แล้ว
เอาสวัสดีค่ะก่อนตัว
ลืม
สวัสดีค่ะนี่กะนี่
ภาษาวางไหน
Good evening เดี๋ยวยามมื้อแลง
อืม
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 Good evening how are you
อืม
เออ
My friend
เออแน่นอน เลย
Very good นะจะวางตัวโอ้ยนอ
เออ
อืม
จักสิวางเลยเนาะ
อาสลับเลข ว่าวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้า
เออเอาเอาว่าต่อ
อืม เลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เด่นวิ่งมาที่แปดรองที่สี่
เออ อืม คืออีหยังก็คืออัน เขารักเสียกเสียกคุ้ยเขานะบักหยังก็
อืม
ลองเพลง
อ๋อ
เอาล่อง
ฝรั่งอันอีหยังก่อน
เดี๋ยว อันอันนี้อันนี้ภาคภาษาฝรั่ง
เออเออเอามาต่อ
อ่า
มาต่อสิเติม
ยายนางจับคู่เด่น
อืม
อืม
ผู้ใดก็คือน้อยเพลงฝรั่ง
ให้มาซ่องคู่ ไปยังสี่เดี๋ยวนะ
เออเอาว่าไป
แต่ ที่จริงแล้วนี่
เฮาก็
เลขเลขตัว
เฮาเฮาก็ต้องตั้งใจสังก่อนตัวนี้มาจู่โจมมันบ่ไปได้ดินายของมันมันบ่ได้สิบปีก็บ่ได้เว้าเทื่อนึง
บ่
แม
เนาะใครอยู่ตั่
อืม
น
วมันได้อยู่มันยังอยู่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจอ๋อ
อืม อืมเอาเว้าต่อ
อืม ว่าเว้าต่อแล้วก็สิเว้าเรื่องตัวเลขนี่ล่ะ
เออเอาว่า
อ่าอยู่อยู่ในนี่ก็สองหางตัวมันเป็นตัวเดียวกันโอ้คัดลอกมาแล้ว
แม่นแม่นเออคัดออกแล้ว
อ่าบัดนี้ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ครับพ่อพี่น้องครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้า ยายนาง ไหมาเด่นวิ่งบนคือแปดครับเป็นตัวเด่นเลย วงกลมแดงจึงเครื่องแดงพื้อ
อืม
อ่าส่วนล่องก็ล่องไปที่สามครับ จับคู่สามตัวก็ไหมา เด่นเด่นมาเลยสองชุดนะครับ อืมสามตัวให้สองชุดครับพ่อพี่น้อง ก็ให้มาที่ศูนย์สี่แปดกับแปดสี่เจ็ด อืมงวดวันหนึ่งก็ให้ยังสี่ที่เขาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอะไรเนาะ
แม่น
งวดนี้ งวดนี้มั่นใจปานใดก่อนคือว่าคัดกรองคักแน่แต่
คัดแน่หลายที่สุดคันว่าหนึ่งยังก็ต้องเป็นแปดหนึ่ง บน
อืม
บน
แปดหนึ่งบน
แปดหนึ่งบน
แปดหนึ่งบนเลย
แต่ว่าขั้นขั้นอยากได้ขั้นอยากได้สามตัวเอาซี่ใส่ข้างหน้า
เนี่ยสี่แปดหนึ่งซะบ่
บ่พูดเออเออขั้นอยากได้สาม
ก็บ่เขียนจัน
บ่เขียน
เนี่ย
ย่านถือคอยสิซื้อเอาเอง
หัน เอฟ ซี อยากได้
จะเลขล่างบัดเนี่ย
เออสามตัวตรงๆคันอยากได้สามตัวตรงๆก็คือสี่แปดหนึ่งเอาสี่ใส่คุณยายมา
อืม
แต่ว่าคุณยายบ่ได้เน้นทั้งสามตัวเด้อพ่อพี่น้องเด้อเน้นสองตัวมั่นใจสองตัวหลาย สาสองตัวก็สิมีอยู่สี่คู่ในส่วนชุดบนเนี่ย แต่ว่าอันนี้สิเป็นบนเป็นล่างนี่เฮากับบ่ได้เน้นว่าเออต้องเป็นบนเด้อต้องเป็นล่างเด้อแต่อันนี้คือความเชื่อของคุณยายว่าลางเทื่อเลขคุณยายเนี่ยเป็นบนก็มาเป็นล่างได้
แม่น
ครับ
ล่างก็ไปเป็นบนได้ เนาะ
ครับผม
ฉะนั้นแล้วล่างคือบนก็แล้วแต่สิพินิจพิจารณาเอาแต่คุณยายนี่เน้นหนักไปทั้งแปดหนึ่งหนึ่งแปดก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างไว้คันผู้ใดมัก อ่านั่นเนาะคันผู้ใดมัก
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างนะว่า
ครับผม
แต่ว่าทางช่องก็ให้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้องเด้อเว้าสู่กันฟัง อันนี้ก็บ่ได้ชักชวนเด้อพ่อพี่น้องครับ อืม
เพียงแนวทางนะพี่นะ
เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับจับคู่มากก็คือสี่เจ็ดสี่แปดแปดหกแปดหนึ่งเน้นไปที่แปดหนึ่ง อันดับต่อไปก็มาเข้าสู่เลขล่าง อืม เลขล่างก็วิ่งเด่นล่างมาอยู่ที่เจ็ดโอ้เจ็ดนี่ยันคืออยู่ดอกเว้ยเนาะ
สี่เจ็ดห้าเจ็ด
เออ เจ็ดล่องห้า มันต่อไป วิ่ง เด่นไปที่เจ็ดลองไปที่ห้า จับคู่โอ้เลขล่างคือส่งหลายคู่แท้
หกคนแล้ว
หกคู่
เลขล่างมีอยู่หกคู่ครับพ่อแม่พี่น้องครับงวดวันหนึ่งเข่าบนข้างล่างไหม
เขาบน
เข่าบนนะ
เขาทั้งล่างทั้งบนนะแม่ได้ล่างหกหนึ่งนะ
โอ้เข่าทั้งล่างทั้งบน
อืม
เฮ้ย เป็นไดบานนี่ อืม
เขาทั้งล่างทั้งบนงวดนี้ก็คิดว่า
อืมคิดว่าสิเข่าทั้งล่างทั้งบน
แมน
กันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่
มัก มักแปดสี่เจ็ดสี่แปดสี่นะแม่
อืม
ที่ที่นักทั้งนี้
อืม
แต่ว่าวงแปดหนึ่ง
อืมวงแปดหนึ่ง
ไปทำงานอยู่ประเทศใดเกาะไปไปหลายๆปีไปที่ว่า
มันใจ ไปได้หลายปีนะไปอยู่ประเทศเลบานอนปีแรกนะ
บอก
แปดหนึ่ง
แปดปี
ไป ไปอยู่เลบานอนแปดปี
กลับมาก็ กลับไปคูเวตห้าปี
คูเวตห้าปี บู
กลับมาอีกไปอิตาลีอีกห้าปี
๊ ไปอิตาลีอีกห้าปี
แล้วผัวฝรั่งพร้อมมัน
ปาดโทษ
<laughs> ก็
บ่
ก็ก็มันสิแปด
จังว่าเว่าภาษาอังกฤษเก่งพ้นน่ะ
เมาได้ภาษาภาษาบนเนาะ
ฮะ ภาษาเลบานอนก็ได้
อืม
ภาษา อังกฤษก็ได้แล้วก็อีหยังอีก
แมน โอ้ยภาษาไทยหรือสิบ่นับสมบ่
บ่แม่นกันนับน้ำอยู่
เออเฮ้ยสิเอาภาษา
ว่าหมายประเทศแรกไหมประเทศแรกไหมคูเวต
เลบานอน
โอ้เลบานอนเลบานอนเขาใส่ภาษาหยัง
อาราบิก เว้ากลับหลังเถอะดิ
มันเว้าในอาหรับิก เว้าจังไหนสมมุติว่าสิไปไสจังซี่ว่างเลย
อืม อานาดู
อานาดู
เออ
อ่า
อานานี่
อานาคือ
อืมอานาอานารู้
โอ้ อานาคือเฮา
เออแล้วอยู่จะไปไหนโลดเนี่ยบาน้โอ้ย
โอ นั่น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 
โอ้ยข่อย
อืม
ปวดหัวเว้าพื้นเอาเข้าไปใหม่ๆน่ะข่อย
บ่ กินข้าวของที่เขาเจ้าว่างไหนแม่
อืม ก็ว่าหม่ำคือเฮาอยู่
มัม
มัมมี่มัมมี่
พ่อแม่เด้ฮะนี่
มาม่ามิมี
ไอ้
มามามีมีเออมาม่ามิมี
เลบานอนเนี่ย อืม
ไอ้เอียงก็ละพ่อพ่อ
คู่เวียดได้ไปบ่คือว่าได้ไปอยู่
เอาคูเวตไปอยู่ภาษาอังกฤษเนาะไปอยู่กับผัวเนาะ
โอ้คู่เวียดไปอยู่กับผัวได้ผัวคู่เวียดซั่นบ่
ไปอยู่น้ำฝรั่ง บ่ผัวประเทศไอ้ ไอ้เอียงก็ละ อืม อยู่เขี้ยม <laughs> โอ้ยสร้างลืม
จังซั่นตัวข้าไปอยู่หลายหม่องจนเจอบ่ได้วันนี้
แมน อัน อืมหยังก็เราสร้างลืมคักแท้
แอนตาและกติกาบ่
บ่ล่ะ
แอนตาร์กติกาบ่
พี่อยู่ทั้งเยอรมันพี่อิตาลี
โอ้อิตาลีโอ้โธ
ได้ผัว
อยู่อิตาลี
ได้ผัวอิตาลี
เอาหลังจากคุณยายนั่งได้ผัวอิตาลีแล้วมาจับคู่รางบัดนี่
อืม
จับคู่รางต่อ จับคู่รางมีอยู่หกคู่ก็คือห้าสองห้าสามห้าเจ็ดหกสอง หกสี่หกสาม
อืม
อ่า ล่างเน้นไปที่หกสามเด้อพ่อพี่น้องเด้อหกสามล่าง
สวยนะพวกนี้ เนาะนี่
แปดหนึ่งบน
บนล่างสวย
ส่วนตัว
สองคู่สองหาง
อืม
สองคู่สองหางเท่านั้น
สองคู่สองหางแปดบน ล่างหกสามหนึ่ง
คิดว่าวิ่งวิ่งนอนอยู่กับเขามันมาวิ่ง
แมน
เนาะคอยคิดว่าเลขเก้าสีเขาอยู่บ่บ่
เขา ว่าเขาเทิงล่างเทิงบนโลดนะ
บ่
อืม
มันเปลี่ยน
อืม
เทิงล่าง
ไหนคือได้มั่นใจปานนั้น
โอ้ย ย่ำขึ้นบ่นอนดิอยู่ผู้เดียวนะใต้ไฟอันนี้
บ่ คือว่าเป็นตะกวยกะตีดเถอะ
ค่อยปิดม่านหมดเนาะ
บ่ เอาแล้วเลขพระไอ้ธุดงค์เพิ่นวางไหนเนี่ยเพิ่นเว้าวางไหนนะ
เลขพระธุดงค์ก็ได้นี่ล่ะนี่ล่ะนี่
ไหน
นี่
โอ้มาผสมกันแล้วมาคัดกรองแล้วเรียบร้อย
แมน เพิ่นบอกเฮาซื่อๆ
บ่
ให้เฮามันอันวิหกนำมันก็เป็นหกแม่นบ่
ครับ
นกสี่โต ก็เรียกว่าสามหก
อืม
หกสามหกสี่สันนี่
แล้วตัวเพิ่นเองเพิ่นตีให้เฮาบ่ฮะนี่
โอ้ยจากเล่าหลุดบ่ตีเราเขียน มันบ่มีคือจังเจ้าเบิ่งหั่นล่ะ
บ่โอ้
มันอันนี้บ่ได้
เราบ่ตีเฮาก็เลยตีเอง
แมนแมนเฮาตีเอง
มามโนใส่กับตัวเลขเจ้าของ
อืมอืมอืมแมน
ก็เลยว่าแม่นเข้าเลขเต็มๆเลยเข้าเลขเข้าเต็มๆเลยจังซี่บ่
เออ ตัวตัวคือไปจังซั่นแล้วเฮาก็ได้
อืม
คันว่า คันสิเอาคันว่าเอาเอาแปดเอาแปดใส่บนนี่ศูนย์สี่แปดนี่
อืม โอ้
แม่นบ่
ครับ
ก็ ตีตีเลขเพิ่นถากขึ้นมานะพระเป็นแปดไปจังซี่นะขึ้นมา
ครับ ครับผม
จับสี่จับห้าจับหกไปใส่จังซั่นนะ
อืม
โอ้ยหาเรื่องมืดปวดหัวดิแม่ฮะโอ้ยจักสิเอาตัวใดเนาะปล่อยเลขงวดนี้
อืม อันนี้มันโค้งสุดท้ายท้ายสุดเลยเด้นี่
แมนแมนแมนค่ายค่ายสุดแล้ว
เมื่อเลขออกเลยนี่บ่ได้มาอีกดิ
แมน
ก็สิมาหลังเลขออกพุ่นละเลขใจนางเข้าแล้วก็สิมาสัมภาษณ์ตอนนั้น อืม
สัมภาษณ์ก็สิคือเก่านี่ตัว
อืม
แต่ว่าวิ่งเจ็ดนี่แต่ว่าห่างไปวงหกสาม
เอา
เอ้ามันเป็นเทคนิคก็
หกหกสามมันเป็นหกโอ้มันเป็นหาเป็นหาเจ็ดก็ได้ตัวนี้นะเฮ้ามั่นใจว่าตัวนี้หามันบ่มา
อืม
หาตัวนี้หาเป็นหกเป็นสี่นะนั่งมันมันแบบว่าเลขเฮ้านะมันเป็นคันว่าตัวนี้มั่นใจจังศูนย์จังสี่ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่ไปหนึ่งเสย
อืมอืมอืม อืม ครับผม
เนาะ หลายเที่ยวที่ข่อยนะจังว่าข่อยเฮ็ดกันไว้ตัวนี้ก็มันสิได้หลายตัวนะ
อืมอืม แต่ว่าเพิ่นเลขวิ่งย้ายเราบ่เคยพลาดจักเที่ย
อัน
เลขวิ่งนี่คันว่าเลขตัวเดียวเข้ารถ
เจ็ดนะ เจ็ดนะเจ็ดนะคือว่าเจ็ดนะมันเอาเลขวันใส่ซื่อๆหั่นนะวันเสาร์มันบ่
อืม
วันเสาร์มานี่เฮาก็เอาเลขวันใส่ซื่อ
อืม
อันเลขกำลังวันก็มีหาจังซี่มีหามีหกจังซี่นะเฮาก็ได้ว่าเอ้าสิเฮ็ดไปจังซี่จังซี่จังซี่นะ
อืม อืม เอา เอาสั้นตัวแม่เนาะ
จบแล้ว ตัวหมดรายการแล้วบัดนี้
ก็ชัดเจนแล้วตัวบัดนี้เอาเอฟ ซี ก็ฟังแล้วก็พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อสำหรับตัวเลขยายนางก็ได้
เอามาเด้อปากกาคน
ยายนางก็ให้เป็นแนวทางเด้อถือผิดก็อย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องทางช่องก็ให้เป็นแนวทางคือกัน ว่าเพิ่นตัวเลขผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วความเป็นไปได้หรือว่าความเป็นไปบ่ได้มันห้าสิบห้าสิบเท่ากัน
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ติ
อ่าบ่มีสำนักใดบ่มีสมการใด บ่มีสูตรคำนวณใดสิเอามาอ้างอิงอ่า แทนอ่าอ้างอิงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเลขต้องเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฉะนั้นแล้วก็ให้พินิจพิจารณาดีๆ
แมน คือคือให้แนวทางไปตัวหนึ่ง
ก่อนสิลงทุนครับพ่อพี่น้องครับเนาะ
แมนลงทุนไปจังสีเฮาก็ว่าจะบ่มั่นใจ
ครับ
ยายก็บ่มั่นใจคือให้เป็นเป็นแนวทาง สมมุติว่าแปดมาสมมุติเจ้าก็หาใส่เอาแม่นบ่คันบ่มักชุดนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ อืมครับผม
ว่านี่คันว่าเจ็ดมาคันบ่มักชุดนี่เจ้าก็หาใส่แต่ว่ามาเจ็ดเด็ก
ครับอืม
คัน มักตัวนี้
ครับ
ตัวนี้นะมีหกซื่อๆนี่เฮากันไว้ซื่อๆเลขกันเลขตัวกัน
อื ม ก็เลยมั่นใจว่ามีหกเรียกงวดก่อนเราเข้าเนาะเลขปัญหาเราก็ได้เนาะก็เลยเชื่อมโยงมาใส่กัน
อืม แมนแมน แมน
ฮะ
อันเมื่อแรงพุ่นละที่เราก็สิโทรมาเป็นไหนยายเอาดีๆเรื่องงวดพุ่นเดียอยู่วายเฮา
บ่ โอ
บ่เอามาแม่ปู่บ่ว่าจะเที่ยเด้ปู่ได้ตัวนั้นตัวนี้เด้อก็บ่ว่า
้ อืม อืม
บักโจตัวนี้ไปหยังจะนี่แม่ว่าก็ได้แต่ว่าเลขคู่บึ้งเดี๋ยวนี้นี่นะเอามันคืออันนี้กับเฮาอยู่เฮาก็มักตัวนี้แม่นบ่
โอ้ห้าเจ็ดเนี่ย
บ่นี่หกสามนี่
มาข่อยว่ามันเลขแก้วเขาแล้วล่ะห้าเจ็ดเนี่ยข่อยมักน้ำอยู่ห้าเจ็ดล่างนี่มาแท้โป่งเลย
หกหกสาม อืมแล้วมันก็มาหาเนาะ
อืม
มันมีอยู่สี่ตัวโตมันเป็นหาสองหาสามหาเจ็ดหาเก้าทีนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
บ่บ่เอามันเถอะ
อืม
ตัดออกคือสิมา
อืมอ๋อมันมีความเปลี่ยนไปได้เบิดนะอะไรก็ได้
ตัดออกทีนี้คือสิมาซั่นเนาะ
อืม
ตัดตัวมันออกนั่นละออก
อืม
อืม
ย่ามใดก็ย่ามนั่นที่หน่อยแต่ว่าแม่ว่าโอ้ยเนาะกูว่าตัดคือสิหลายแถวซั่น
อืม
น่าสมน้อยแห้งได้หางเดียวตัว
อืม
นอกกลับไปกลับมาได้ยี่สิบเอ็ดหาง
อืม
ซื้อหางเทียขาดทุนมันตู้สมนี่ตู้สมน่าแตวนี่
บ่ว่าเพิ่นว่าคันเฮาสิหลายหลายก็เลยตนซาดผู้ซื้อ
ขอยบ่เฮ็ดหลายปานนั้นนี่นะแม่ขนาดแม่ตัดออกนี่นี่นะ
ครับผม
มานี่จักสิตัดตัวใดกันตัดตัวใดกันคือสิมาซั่นนี่บัดนี้นะ
ฮักพี่เสียดายน้องตัวนี้
อืม
จำพ่อแม่นได้ไปเลบานอนนั่นแหม
ก็เคยว่า <laughs> บ้านดิ่งนอนแล้ว
เออ
ยามเฮานอนเขาพาตื่นวันเนาะ
พี่เสียดายเนาะ
เออ
อืม
ไปหลายประเทศ
พี่เสีย